สวัสดีค่ะ ที เอ็ม บี ธนชาตยินดีให้บริการ คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
พอดีพี่สนใจตัวกองทุนค่ะ เหมือนเพื่อนเขาแนะนำมาว่าธนชาตมีตัวกองทุนเปิดของเกี่ยวกับเทคโนโลยี
อ๋อ
ซึ่งซึ่งตอนเนี้ยเทคโนโลยีกำลังมาเนาะพี่ก็เลยสนใจตัวนี้ค่ะ
อืม อ๋อได้ค่ะลูกค้าสนใจซื้อกองทุนนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อน
ค่ะ
ชื่อวนิดาธรรมาภิรมย์ใบอนุญาตเลขที่ ศูนย์ห้าเจ็ดสี่หกศูนย์ นะคะ ก่อนอื่นขอบัตรประชาชนคุณลูกค้าก่อนนะคะ ค่ะ คุณวิภาพรนะคะ เบื้องต้นเนี่ยวนิดาต้องแจ้งสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคก่อน ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของคุณวิภาพรเองเนี่ยลองศึกษาดูนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เนี่ยไม่ทราบว่าคุณวิภาพรเนี่ยต้องการลงทุนกองทุนรวมเนี่ยเป็นระยะเวลานานแค่ไหนคะ
เอ่ออยากลงทุนสักประมาณสี่ถึงห้าปีค่ะ
แล้วเคยมีการลงทุนที่อื่นมาก่อนไหมคะ
เอ่อปกติอะพี่มีกองตราสารหนี้ของทางธนชาตอยู่แล้วแล้วก็มีกองหุ้นกับของที่บลจอื่นมาบ้างแล้วค่ะ
อืม ค่ะงั้นเดี๋ยวขออัปเดตข้อมูลสักครู่นะคะ ไม่ทราบว่าคุณวิภาพรเนี่ยปัจจุบันยังอยู่ที่เดิมนะคะ
ได้ค่ะ ยังอยู่ที่เดิมค่ะตามบัตรประชาชนเลยค่ะ
ค่ะเบอร์โทรติดต่อยังเป็น ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ สาม เก้า สอง เก้า สาม นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นคุณวิภาพรทำแบบประเมินความเสี่ยงที่เหมาะสมในการลงทุนนะคะ
ได้ค่ะ
ข้อนี้จะถามว่าลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ในการลงทุนมาแล้วนานแค่ไหนค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าเคยมีประสบการณ์ในการลงทุนหลักทรัพย์หรือตัวทรัพย์สินตัวไหนบ้างนะคะตอบข้อนี้ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อนี้จะถามว่าลูกค้าเนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ภาพรขัตติยปัญญานะคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค ประเมินความเสี่ยงได้อยู่ที่คะแนน สามสิบเจ็ด นะคะ โอเค สามารถรับความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนได้นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้น้องแนะนำต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ของลูกค้าเนี่ย ระดับความเสี่ยงระดับคะแนนอยู่ที่ สามสิบเจ็ด คะแนนนะคะจัดว่าลูกค้าเนี่ยเป็นนักลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถลงทุนได้ในกองทุนที่มีความเสี่ยงตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสัดส่วนในการลงทุนเนี่ยของนักลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็คือจะลงทุนในเงินฝากและตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตราสารหนี้ภาครัฐและภาคเอกชนที่อายุมากกว่า
ค่ะ
หนึ่ง ปีเนี่ยน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ตราสารทุนน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะกองทุนของธนชาตอะค่ะที่ลูกค้าสามารถลงทุนได้เนี่ยในระดับความเสี่ยง
ค่ะ
หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย
หนึ่งถึงเจ็ดค่ะ
ก็จะมีอยู่หลายกองด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นกองระดับความเสี่ยงหนึ่งก็จะเป็น ที แคท T-Money
ค่ะ
ความเสี่ยง สองถึงสี่ เนี่ยก็จะเป็น ที เอ็น จี อาร์ เอ็ม เอฟ T Global Bond ที จี อี เอส จี เอฟ นะคะหรือว่าความเสี่ยงห้าเนี่ยก็จะมี T Income เอ ไอ นะคะ T D Mix นะคะแล้วก็ในระดับความเสี่ยง หกถึงเจ็ด เนี่ยจะมีกองที่ลูกค้าเนี่ยสนใจลงทุนอยู่
อืมก็คือกอง
ก็คือจะเป็นกอง G-Tech ใช่ค่ะ
G-Tech ใช่ไหมคะค่ะ
ที ดี ไอ พี จี ซี จี นะคะเดี๋ยวลูกค้าลองดูได้นะคะแล้วก็เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะซื้อกองทุนเทคโนโลยีนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ของธนชาตเนี่ยจะมีด้วยกันสองกองที่มีลักษณะคล้ายๆกัน
อ๋อมีสองกอง
ก็คือ ใช่ค่ะกองแรกนะคะที่จะแนะนำก็คือกองทุนเปิด
ค่ะ
Eastspring Global Technology นะคะหรือเรียกสั้นๆว่ากอง G-Tech นะคะ
ค่ะ
กองทุนนี้เนี่ยจะเป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะคะลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมจะมีความเสี่ยงต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเรามาดูนโยบายการลงทุนกันค่ะ นโยบายการลงทุนเนี่ยกองทุนเปิดธนชาต Eastspring เนี่ยหรือ G-Tech เนี่ยจะลงทุนในหน่วยลงทุน Polar Capital Fund นะคะ
ค่ะ
ซึ่งลงทุนในรอบบัญชีเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะค่ะแล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยจะมุ่งเน้น
ค่ะ
ให้ผลประโยชน์สูงกว่าดัชนีชี้วัดนะคะ แล้วก็กองทุนนี้เหมาะกับใครกองทุนนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่ต้องการลงทุนและกระจายความเสี่ยงไปยังกองทุนรวมต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ไม่กระจุกตัวอยู่ภายในประเทศไทยค่ะ
ดีเลยค่ะ
แล้วก็กองทุนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนได้ในระยะกลางถึงระยะยาวนะคะโดยคาดหวังผลตอบแทนที่มากกว่าตราสารหนี้ค่ะ
ค่ะ ที่
แล้วก็ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถรับความผันผวนของกองทุนรวมต่างประเทศได้ที่สามารถอาจจะปรับตัวขึ้นหรือลงนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนกองทุนนี้เนี่ยจะไม่เหมาะกับ ผู้ลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนแล้วก็ต้องการให้เงินต้นเนี่ยยังคงอยู่ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้นอยู่ครบ ค่ะ
แล้วก็คำเตือนนะคะเนื่องจากว่ากองทุนนี้เนี่ยจะลงทุนเฉพาะในกองของเทคโนโลยีนะคะ
เป็นหลักใช่ไหมคะ
เพียงกองเดียวใช่ค่ะมันก็จะมีความผันผวนเนี่ยมากกว่ากองทุนรวมทั่วไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ มันกระจุกตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ความเสี่ยงของกองนี้เนี่ยกอง G-Tech เนี่ยความเสี่ยงเจ็ดนะคะความเสี่ยงด้านความผันผวนของการลงทุนเนี่ยจะมากกว่า
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากมันเป็นการลงทุนกระจุกตัวอยู่
อืม อ่าค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ความเสี่ยงการกระจุกตัวเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าก็ถือว่าต่ำเพราะว่าค่อนข้างกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะตามดุลพินิจของ
ดุลพินิจได้ค่ะ
ผู้จัดการกองทุนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สัดส่วนในการลงทุนเนี่ย
สิน
สิบอันดับแรกเนี่ยที่ทางกองทุนเอาไปลงทุนเนี่ยก็จะตามนี้เลย
ค่ะ
ก็จะมีเช่น Microsoft Apple Alphabet นะคะ
อ๋อ
Samsung Electronics Alibaba Facebook ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อาลีบาบา ค่ะ อ่าเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะนะลูกค้าลองศึกษาดูตรงนี้ได้เลยนะคะค่าธรรมเนียมค่ะ
ได้
ค่าธรรมเนียมเนี่ยในการซื้อค่าธรรมเนียมซื้อกับค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนเข้าเนี่ยตามโครงการเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเก็บจริงอยู่ที่หนึ่งจุดหกศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เรียกเก็บจริง
ค่ะ
ค่ะค่อนข้างสูงอยู่เนาะ
ส่วน ค่ะ ส่วนในการค่าธรรมเนียมขายกรณีที่ลูกค้าขายคืนหน่วยลงทุน ตรงนี้เรายกเว้นค่าธรรมเนียมให้นะคะ
อ่า ค่ะ
กรณีลูกค้าสับหน่วยลงทุนไป เราจะคิด ยี่สิบ บาทต่อรายการนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวดัชนีชี้วัดที่เปรียบเทียบผลงาน จะใช้ดัชนีดาวโจนส์ Global Technology Net Total Return Index ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กองทุนนี้เนี่ยมีผลการขาดทุนสูงสุดในช่วงระยะเวลา ห้า ปี คือลบ ยี่สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ
ค่ะ
ความผันผวนของการดำเนินงานอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับประเภทของกองทุนรวมเพื่อใช้เปรียบเทียบผลงานในการดำเนินงานนะคะ ก็คือกอง Global Equity นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าผลการดำเนินงานย้อนหลัง
ค่ะ
สาม เดือนนะคะ
ค่ะ
กองทุนนี้เนี่ยได้ผลการดำเนินงานย้อนหลัง สาม เดือนอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าเป็นลำดับที่ ยี่สิบห้า ของเปอร์เซ็นไทล์นะคะ
อ่ะค่ะ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับดัชนีมาตรฐาน ดัชนีมาตรฐานย้อนหลัง สาม เดือนอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึก็ดีกว่ามา
เทียบเป็นอยู่ที่อันดับที่ ห้าสิบ เปอร์เซ็นไทล์
โอเคถือว่าดีกว่าดัชนีมาตรฐานเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะ ผลการดำเนินงานสูงกว่านะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาดูด้านความผันผวนกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยกองทุนเนี่ยมีความผันผวนของผลการดำเนินงานเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์เทียบเป็นลำดับที่
ค่ะ
ห้าสิบ เปอร์เซ็นไทล์นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดดูในส่วนของความผันผวนดัชนีมาตรฐานจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทียบเป็น เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นไทล์
อืมความผันผวนต่ำกว่า
ซึ่งความผันผวนใช่ค่ะก็ยังต่ำกว่าดัชนีมาตรฐานนะคะ
ดัชนีมาตรฐาน ค่ะ ถือว่าดีเลย
ค่ะ แต่ว่ากองนี้เนี่ย จี เทค เนี่ยจะไม่มีนโยบายการจ่ายปันผล
<laughs> ค่ะ
นะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่เวลาทำการก็คือ แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำการขายหรือซื้อได้ถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีใช่ค่ะ
สามสิบ โอเคแปดโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งค่ะ
ถูกต้องค่ะ ขั้นต่ำในการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ดูแลผลประโยชน์ของกองทุนนี้เนี่ยจะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกองทุนอีกกองหนึ่งนะคะซึ่งกองนี้เนี่ยจะลงทุนคล้าย
ค่ะ
จี เทค แต่ว่าจะมีในเรื่องของการลงทุนในส่วนของ Consumer กับในส่วนของ Healthcare เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
อ๋อก็คือมันจะกระจายการลงทุนมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กองทุนนี้เนี่ยจะชื่อกองทุนเปิดธนชาต Eastspring Global Capital Growth นะคะ
ค่ะ
จะลงทุนในกองทุนรวมตราสารทุน การเน้นการลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศเช่นเดียวกันนะคะ นโยบายการลงทุนค่ะ ตัวนี้เนี่ยนโยบายการลงทุนจะลงทุนเน้นในหน่วยลงทุนต่างประเทศเพียงกองเดียวนะคะ คือ อโมดิ นะคะ กองทุนนี้เหมาะกับใครเหมือนเดิมค่ะ กองทุนนี้เนี่ยเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการ ลงกระจายพอร์ตการลงทุนไปยังต่างประเทศนะคะลดการกระจุกตัวที่อยู่ภายในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กองทุนนี้เนี่ยก็ไม่เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คำเตือนนะคะ กองทุนนี้เนี่ยไม่คุ้มครองเงินต้นนะคะ ผู้ลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง ในการลงทุนด้านเงินต้น ซึ่งเงินต้นเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนะคะ
อ่า ค่ะ
กองทุนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงระดับหกนะคะ จะน้อยกว่าตัว จี เทค อยู่
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงด้านการกระจุกตัวรายใดรายหนึ่งของกองทุนนี้เนี่ยจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อือฮึ
ส่วนความเสี่ยงด้านการกระจุกตัวอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ความเสี่ยงด้านการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะคะ
ดุลพินิจการใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ สัดส่วนการลงทุนนะคะ จะเน้นหนักไปในส่วนของ Information Technology นะคะตรงนี้
อือฮึ ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ส่วนสิบ
ค่ะ
อันดับเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับกอง จี เทค นะคะ
อ่าฮะค่ะ
จะเพิ่มมาก็ในส่วนของพวก Master
อ่าวีซ่า
ใช่ค่ะ Visa พวกนี้
อะไรอย่างงี้ เนสเล่
นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นกองเพิ่มเติมเข้ามาที่เป็นส่วนต่างกันอยู่
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมในการขายหน่วยลงทุนนะคะ หรือว่าสับเปลี่ยนเข้าเนี่ยตามโครงการอยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ธนาคารเรียกเก็บจริงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าธรรมเนียมในการขายคืน หรือว่าสับเปลี่ยนออกเนี่ยตรงนี้ยังไม่คิดนะคะ
อ๋อยกเว้นให้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับตัวชี้วัดที่ใช้เปรียบเทียบผลการดำเนินงานของกองนี้เนี่ยก็คือจะเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ กองนี้เนี่ยมีความผันผวนของการดำเนินงาน อยู่ที่ สิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ประเภทกองทุนรวมเพื่อใช้เปรียบเทียบผลการดำเนินงาน คือ Global Equity เหมือนเดิมนะคะกองนี้
อ่าเหมือนตัวกอง G-Tech เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนโยบายเหมือนกันเลย คือไม่มีการจ่ายปันผลนะคะ
ค่ะ
ผู้ดูแลผลประโยชน์ก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เวลาซื้อขายลูกค้าสามารถทำการซื้อขายตั้งแต่ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์นาฬิกา
ค่ะ พี่สอบถามนิดนึงนะคะก็คือถ้าเกิดว่ากองกอง
ค่ะ
จี ซี จี ถ้าเกิดว่าพี่ขายคืนนะคะพี่จะได้รับเงินภายในกี่วันคะ
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ขายคืนเนี่ยจะได้รับเงินภายใน ห้า วันทำการหรือ ที บวกสี่ นะคะ
ค่ะ
จะเหมือนกับกอง จี เทค กองกองก่อนหน้าเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าขายคืนเนี่ยก็จะได้รับเงินภายใน ห้า วันทำการหรือ ที บวกสี่ เช่นเดียวกัน
อืมเหมือนกันเลยนะคะ
นะคะใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยขออนุญาตเสริมในเรื่องของผลการดำเนินงานของกองนี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกอง ไอ พี โอ ยังไม่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังเกิน หก เดือนนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลผลการดำเนินงานณวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะค่ะ ผลการดำเนินงานย้อนหลัง สาม เดือนเนี่ยของกองทุนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เทียบเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไทล์นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของความผันผวนของผลการดำเนินงานกองทุนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกสอง เทียบเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทล์นะคะ
ค่ะ
ส่วนความผันผวนของดัชนีมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกจุดสี่แปด นะคะ เทียบเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไทล์
ก็คือกองนี้ผันผวนมากกว่าดัชนีมาตรฐานนั่นเองค่ะ
มากกว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
เอองั้น กอง G-Tech คือเปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะถ้าอย่างนั้นน่ะพี่เลือกเป็นตัว G-Tech ดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
พี่คะแต่ว่าหนูต้องแจ้งก่อนว่าการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยไม่ใช่การลงทุนในเงินฝากนะคะ
ค่ะ
ผลตอบแทนในอดีตเนี่ยไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้นะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเปิดเป็นกอง G-Tech นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเปิดบัญชีเนี่ยขออนุญาตให้ลูกค้าเนี่ยลงนามในเอกสารสองใบนะคะ
ค่ะ
ก็คือเอกสารใบแรกเนี่ยจะเป็นเอกสารข้อมูลทางการตลาดนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมเปิดเผยข้อมูลทางการตลาดกับบริษัทในเครือธนาคารธนชาตก็ได้เช่นบริษัทธนชาตประกันภัยบลจ.ธนชาตนะคะหรือบริษัทในพันธมิตรของธนชาต
ค่ะ อืม ค่ะ พี่ยินยอมค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอกสารอีกฉบับหนึ่งจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับความยินยอมหรือไม่ยินยอมของลูกค้าก็ได้ที่จะให้ธนาคารเนี่ยนำข้อมูลหรือเก็บข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเพื่อไปวิเคราะห์วิจัยนะคะเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับคุณลักษณะของลูกค้าซึ่งเอกสารตัวนี้เนี่ยหากลูกค้ายินยอมหรือไม่ยินยอมแล้วเนี่ยลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงในภายหลังเนี่ยก็สามารถติดต่อที่ธนาคารธนชาตได้ทุกสาขาค่ะ
ความต้องการ อ๋อได้ค่ะพี่ติดต่อผ่าน call center ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะวันนี้เดี๋ยวลูกค้าลงนามในเอกสารซื้อกองทุนนะคะลูกค้าต้องการซื้อเท่าไหร่คะวันนี้
เออเอาสักหนึ่งล้านก่อนก็ได้ค่ะ
หนึ่งล้านนะคะได้ค่ะเดี๋ยวลูกค้าลงนามตรงนี้นะคะผู้สั่งซื้อค่ะ
ผู้สั่งซื้อได้ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะลูกลูกค้าต้องลงนามรับทราบความเสี่ยงในช่องนี้เพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยว อันนี้เป็นเอกสารรับทราบความเสี่ยงในการซื้อหรือสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าลงนามตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะบต.ขอไหลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบลพรนะคะวันนี้ตกลงซื้อเป็นกอง G-Tech ถูกต้องนะคะจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
น้องได้แจ้งนะคะว่ากองทุนไม่ใช่เงินฝาก
แจ้งเรียบร้อยค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถรับความเสี่ยงได้อัตราแลกเปลี่ยนได้นะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะค่ะเอกสารที่ลูกค้าจะได้รับกลับไปจะเป็นสำเนาใบซื้อนะคะ
ค่ะ
กับสมุดบัญชีนะคะเดี๋ยวลูกค้าลองตรวจสอบข้อมูลในสมุดบัญชีก่อนนะคะชื่อนามสกุลถูกต้องนะคะ
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
กองทุนที่ซื้อนะคะแล้วก็จำนวนเงินที่ซื้อนะคะค่ะเรียบร้อยค่ะอันนี้บัตรประชาชนค่ะลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้เป็นหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญสำหรับกอง
ค่ะ ค่ะ
G-Tech นะคะ
ค่ะ
อันนี้ให้ลูกค้าไปลองศึกษานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเอกสารตัวกองแม่ของกอง G-Tech
อ๋อกองมาสเตอร์ฟันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลอื่นเพิ่มเติมอีกหรือไม่คะ
เรียบร้อยค่ะวันนี้ได้รับข้อมูลครบถ้วนมากๆเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่วางใจให้ ที เอ็ม บี ธนชาตเป็นผู้ให้คำปรึกษาในครั้งนี้ค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ